ครับ เดี๋ยวพามาดูบูชทองเหลืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ เป็นบูชที่เสริมด้วยกราไฟต์นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเลขก็คุมอยู่พอสมควรนะครับ คุมเยอะด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่วนชุดนี้เขาจะเหลือเก็บฝั่งนี้นะครับ ก็กำลังทำการเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ ก็นี่นะครับ งานตัวนี้ก็จริงๆ ถ้าไม่เกิดปัญหาก็น่าจะเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ พอดีผงกราไฟต์เขาแตกนะครับ ตอนกลึงรูในนะครับ ก็เลยต้องทำการแก้แล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่นะครับ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม